สมาชิกสโมสรไลออนภาคเหนือนะครับได้มอบของในโครงการแบ่งปันน้ำใจสู้ภัยโควิด -19 เนื่องในวันไลออนสากลบริการครับ ที่เทศบาลตำบลหนองพึ่งอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่กลุ่มสมาชิกสโมสรไลออนจำนวน 20 สโมสรในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูนกว่า 50 คน ร่วมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคเช่นข้าวสารอาหารแห้งสิ่งของจำเป็นต่างๆและทุนการศึกษามูลค่ารวม 80,000 บาทตามโครงการแบ่งปันน้ำใจสู้ภัยโควิด -19 เนื่องในวันไลออนสากลบริการให้แก่ผู้แทนองค์กรการกุศลเพื่อนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือผู้สูงอายุเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสอีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับให้ชุมชนได้รู้จักสโมสรไลออนมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
นางวันธนาศรีเวชบดีค่ะผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310-A1 เปิดเผยนะคะว่าวันที่ 8 ตุลาคมเป็นวันไลออนสากลบริการ กลุ่มสโมสรไลออนสากลทั่วโลกซึ่งเป็นสโมสรการกุศลที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีสมาชิกกว่า 1,400,000 คนค่ะก็จะจัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากขณะเดียวกันในปีนี้ประเทศไทยยังคงประสบปัญหากับโรคโควิด -19 ทางสโมสรก็นำสิ่งของไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่เป็นประจำค่ะรวมทั้งได้จัดโครงการเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากโรคโควิด -19 ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงอีกด้วยค่ะ
ตากล้องช่วยบอกด้วยนะครับ
แล้วก็ มันก็จะมีโครงการหนึ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ เป็นของไลออนเหมือนกัน เป็นของภาครวมเขาก็จะจัดแบบ เราหาเงิน 50% แต่ต้องเฉพาะในพื้นที่สีแดงที่เกี่ยวกับโควิดแล้วก็ไลออนออก 50 มูลนิธิจะออกให้อีก 50 รวมเป็น100แล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกันในแต่ละสโมสร